คลอดบนรถกู้ภัยได้ลูกชายต้อนรับตรุษจีน รับโชคใหญ่รับตรุษจีนแน่งวดนี้ สาวหาดใหญ่อั้นไม่ไหวคลอดลูกคนที่ 6 บนรถกู้ภัยได้ลูกชายต้อนรับตรุษจีน สวัสดีครับแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดัง วันนี้แอดมินก็ได้มีเลขเด็ดมาฝากแฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งเลขเด็ดคราวนี้นั้นเป็นเลขเด็ดจากเลขทะเบียนรถสาวหาดใหญ่อั้นไม่ไหวคลอดลูกบนรถกู้ภัยนะครับ ซึ่งจากสถิติแล้ว ข่าวอั้นไม่ไหวคลอดบนรถกู้ภัยนั้นเคยออกมาแล้วหลายต่อหลายงวดนะครับโดยเมื่อวันที่ 29 มกราคมนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคี ได้รับแจ้งมีหญิงสาวท้องแก่นะครับ ใกล้คลอดขอความช่วยเหลือซึ่งระหว่างทางที่เจ้าหน้าที่กำลังพาหญิงตั้งครรภ์ไปโรงพยาบาลนะครับปรากฏว่าไปไม่ถึงโรงพยาบาลอั้นไม่ไหวคลอดลูกบนรถกู้ภัยซึ่งเป็นเด็กชายนะครับออกมาอย่างปลอดภัย โดยเด็กทารกนั้นคลอดเวลา 09.40 น.รถทะเบียนรถกู้ภัยนั้นหมายเลขทะเบียน 5556 หมายเลขทะเบียน 5556 ซึ่งหลังจากคลอดแล้วเจ้าหน้าที่นำตัวแม่และเด็กส่งโรงพยาบาลได้ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกนะครับอย่างไรก็ตามเป็นเพียงแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นแฟนๆโปรดใช้วิจารณญาณครับ